น้อม ส่ง ร่างสรีระหลวงปู่แสงญาณวโร เพื่อสู่นิพพาน วันนี้ลูกศิษย์ลูกหา นับแสน พระภิกษุ นับหมื่นมาโดยไม่ได้นัดหมาย ขอให้หลวงปู่ ขึ้นสู่นิพพาน ด้วยเถิดใครเห็น ใครแชร์ ใคร สาธุขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหน ขอให้มีคนรักคนหลง เจอแต่สิ่งดีๆค้าขายขอให้รวยให้รวยด้วยกันทั้งหมดทุกๆคนด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ
เพื่อเป็นการละอายคณะสงฆ์นะครับผมนิมนต์ลงได้ทั้งสามฝั่งทาง วางฝั่งทิศไหนก็ได้ครับ รอบจิตกาธานของหลวงปู่เพราะวันนี้พระเถระเมตตาเดินทางมามาก กับเรียนถวายเพื่อทราบ